Thank you สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิริชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดาเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจวันนี้มีนํามาฝากกันเช่นเคยนะครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่เลขาธิการ OIC นะครับชื่นชมประเทศไทยที่เป็นแบบอย่างการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้นะครับรวมไปถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ของทุกศาสนาพร้อมกับเชิญประเทศไทยนั้นแบ่งปันประสบการณ์ด้านการพัฒนานและก็การเกษตรในแอฟริกาด้วยนะครับโดยในเรื่องราวนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับได้ให้การต้อนรับนายฮุสัยบรอฮิมตอฮาเลขาธิการองค์การความร่วมมืออิสลาม ซ society, the US, the society, people, society, ึ่ง้เข้าเยี่ยมท่านนายมนตรีนะครับในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการตามคําเชิญของนายดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับโดยภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนะครับทางด้านของรองโฆษกประจําสํานักนายมนตรีเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับเรื่องราวของสาระสาคัญที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับก็คือทางด้านของนายกรัฐมนตรีนั้นได้กล่าวต้อนรับเลขาธิการ OIC นะครับในโอกาสเดินทางเยือนไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการโดยประเทศไทยได้เชิญเลขาธิการ OIC เนี่ยนะครับเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ในประเทศไทยได้ดียิ่งขึ้นนะครับโอกาสนี้เนี่ยนายยมตรีก็ได้เน้นย้ำถึงสิทธิเสรีภาพในการนับถือทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมโดยมีการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างผู้คนทุกเชื้อชาติและศาสนาโดยชาวไทยมุสลิมสามารถแสดงออกแล้วก็ปฏิบัติศาสนากิจได้อย่างเสรีและที่ผ่านมานะครับชาวมุสลิมเนี่ยก็มีบทบาทสําคัญในการพัฒนาประเทศไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยมีชาวไทยมุสลิมเนี่ยหลายคนที่มีตำแหน่งระดับสูงในประเทศไทยซึ่งเลยค่ะที่การโอไก็รู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสในการเยือนไทยในครั้งนี้นะครับซึ่งรัฐบาลและก็คนไทยเนี่ยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมกับกล่าวชื่นชมประเทศไทยที่ให้เสรีภาพปฏิบัติศาสนจของทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ซึ่งในส่วนของเลขาธิการโอไซีเนี่ยได้มีโอกาสไปเยือนชุมชนกูดีจีนนะครับซึ่งได้สำรวจพื้นที่แล้วก็พบกับผู้คนจากทั้งศาสนาพุทธคริสต์และก็อิสลามนะครับสะท้อนถึงการเป็นแบบอย่างในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมนอกจากนี้โอไอซีก็ยังได้ชื่นชมในดนตรีและก็รัฐบาลไทยในการสร้างสันติสุขแล้วก็การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยการประชุมของโอไซีในหลายโอกาสที่ได้ชื่นชมความพยายามของรัฐบาลไทยรวมถึงได้กล่าวถึงประเทศไทยในเชิงบวกและก็สร้าง น,นะครับโอกาสนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ได้หารือถึงประเด็นต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่องของการส่งเสริมความร่วมมือกับ OIC ทั้ง2ฝ่ายเนี่ยก็เห็นพ้องในเรื่องราวของการขยายความร่วมมือในสาขาที่ไทยชํานาญแล้วก็ OIC สนใจทั้งการทําการเกษตรความมั่นคงทางอาหารสาธารณสุขความเป็นสังคมพระวัฒนธรรมและมาตรฐานสินค้าอาหารฮาลาลเป็นต้นนะครับท้งนี้เนี่ยไทยได้แต่งตั้งเอกอัครราชทูตนักุงริยุดํำรงตำแหน่งผู้แทนถาวรไทยประจำโอไอซีก็หวังว่าจะช่วยขับเคลื่อนความสัมพันธ์ในส่วนของไทยแล้วก็โอไอซีนะครับซึ่งเลขาธิที่การโอไอซี ก็พร้อมให้การสนับสนุนผู้แทนถาวรไทยนะครับเพื่อกระชับความร่วมมือกันในด้านต่างๆด้วยนอกจากนี้ยังมีการพูดคุยถึงสถานการณ์ของประเทศสมาชิก o อ c ในภูมิภาคแอฟริกาเลขาธิการ o อ c ได้กล่าวถึงเรื่องของการให้ความสําคัญกับสมาชิก o อ c ในภูมิภาคแอฟริกาโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาการเกษตร พร้อมกล่าวเชิญชวนคนไทยเนี่ยมาแบ่งปันประสบการณ์ด้านการพัฒนาและการเกษตรนะครับซึ่งนายมนตรีเองก็ได้กล่าวชื่นชมบทบาทของเลขาธิการโอ c ีในการแก้ปัญหาดัางกล่าวนี้ด้วยนะครับใน,นจุดนี้พูดคุยกันในเรื่องความร่วมมือนะครับเพื่อการพัฒนา3ฝ่ายระหว่างไทย O อ c ซีและแอฟริกาโดยทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องถึงความร่วมมือเพื่อการพัฒนาซึ่งจะเป็น,นกลไกที่สําคัญต่อการเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์กับประเทศกําลังพัฒนาในภูมิภาคแอฟริกานะครับโดยนายมนตรีเองก็ยินดีที่จะร่วมมือกันในสาขาที่ไทยมีความ เชี่ยวชาญทางด้านสนารสนุกความมั่นคงทางอาหารการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับพร้อมกับส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์3ฝ่ายในโอกาสนี้ครับเลขาธิการ o อ c ก็ได้เชิญประเทศไทยนั้นแบ่งปันความรู้ด้านการเกษตรและก็หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับมิตรประเทศในภูมิภาคแอฟริกานะครับเพื่อส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนบนพื้นฐานของการพึ่งพาตนเองโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวอื่นๆกันต่อนะครับในส่วนของนายดอนประมัตวินนยรอง รัฐมนตรีและนตรีว่าการะทรวงต่างประเทศนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานมากรรมวิทยาศาสาตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี2 5 6 6ัล้ากและก็มอบรางวัล prime ministers c i e n c e award 2 0 2 3ณ Impact เมืองทองธานีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่11ถึง20สิงหาคมนี้ครับภายใต้แนวคิด for bright and creative generations นะครับและนโยบาย BCG เพื่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนแนวทางพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง sustainable development goals นะครับหรือ SDG และปีสากลแห่งเข้าฟ่างนะครับซึ่งเป็นการผนึกกำลังระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนสมาคมมูลนิธิและก็หน่วยงานต่างประเทศเพื่อกระตุ้นความสนใจด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีงานวิจัยรวมทั้งอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปนะครับงานมากการ,รวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยเป็นกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของประเทศนะครับจัดขึ้นเพื่อร่วมเทิดพระเกียรติพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยและพระบิดาแห่งนวัตรกรรมของไทยนะครับซึ่งในงานก็มีการแสดงนิทรรศการแล้วก็กิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้นแรงบันดาลใจแล้วก็การตระหนักถึงความสําคัญของวิทยาศาสตร์ต่อสังคมไทยผ่านการเข้าถึงข้อมูลองค์ความรู้ประสบการณ์การลงมือ ทำแล้วก็การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่แปลกใหม่สนุกสนานแล้วก็ก่อให้เกิดทัศนคติเชิงบวกกระตุ้นการคิดและตั้งคําถามนะครับนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรแลวก็เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับซึ่งทางด้านของรองฐมนตรีและฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้กล่าวเน้นถึงเรื่องของการศึกษาแล้วก็การเรียนรู้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ของคนไทยทุกคนนะครับโดยคนไทยทุกคนเนี่ยต้องไม่มีข้อจํากัดใดๆในการเข้าถึงองค์ความรู้และไม่จํากัดเพียงการ เรียนรู้เฉพาะในโรงเรียนหมหาวิทยาลัยหรือสถาบันต่างๆเท่านั้นนะครับแต่สามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ได้อย่างไร้พรมแดนซึ่งภายหลังจากพิธีเปิดงานเนี่ยนะครับทางด้านของรองนายมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็รวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการนมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยก็ได้ร่วมเยี่ยมชมบูธที่จัดแสดงเนิทรรศการของสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศและหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วมง,งานในครั้งนี้นะครับรวมทั้งเป็นกําลังใจให้แก่เด็กและก็เยาวชนที่มาร่วมงานกันเรียกว่าเป็นจํานวนมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับรางวัล prime minister science award 2023นั้นเนี่ยก็มีขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่เยาวชนแล้วก็ครูผู้สอนที่มีผลงานโดดเด่นในระดับชาติน,น,นะครับในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนแล้วก็ครูอื่นๆเนี่ยมุ่งมั่นพัฒนาฝีมือและความคิดสร้างสารรค์ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนประเทศไทยให้ก้าวหน้าต่อไปนั่นเองนะครับ ไปดูกันนะครับในเรื่องราวของความเป็นห่วงของรัฐบาลเองที่เป็นห่วงในเรื่องราวในส่งของระดับน้าในแม่น้าโขงเนี่ยตอนนี้ก็สูงมากนะครับซึ่งรัฐบาลก็ประสานประเทศสมาชิกน้าโขงและก็ประเทศจีนนะครับร่วมกันบริหารจัดการน้าแล้วก็เร่งในการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงด้วยนะครับในเรื่องราวน,นี้ครับทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจําสํานักในนฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์ฝนตกหนักสะสมในลุ่มน้าโขงตอนล่างและก็บริเวณแขวงบริคคมไซสปปอลาวนะครับทำให้ระดับน้ําแม่น้าโขง เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ําปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ทําให้ประเทศไทยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน,นมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับส่งผลให้ระดับน้ําในพื้นที่แม่น้ําคงตอนล่างมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงระหว่างวันที่10ถึง15สิงหาคมที่ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาแลวก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการออกเตือนไปแล้วนะครับท้งนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็ให้มีการเฝ้าระวังอีกทั้งแจ้งเตประชา ชน8จังหวัดริมน้ําโขงนะครับตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงทางสํงงงานักงานทรัพยากรน้ําแห่งชาติหรือว่าสทนอชอนะครับก็ได้มีการรายงานว่ามีการประสานประเทศสมาชิกน้ําโขงแล้วก็จีนผ่านสํงงานักงานเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ําโขงนะครับขอความร่วมมือในการช่วยบริหารน้ําเพื่อควบคุมระดับแม่น้ําโขงเพื่อลดความเสี่ยงของทุกภัยจากฝนตกหนักในสปปลาวนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรองโฆษกประจาสานักนายมนตรีก็ยังบอกนะครับว่าสำหรับในช่วงวันที่12-18ถึงสิสิงหาคมเนี่ยนะครับทางกองในการน้ําแห่งชาติก็คาดการณ์ผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกําลังแรงขึ้นก็จะมีพื้นที่เสี่ยงน้ําท่วมฉับพลันน้ําป่าไหลหลากนะครับดินโครนถลม่มแล้วก็พื้นที่ชุมชนที่เคยเกิดน้ําท่วมขังไม่สามารถระบายน้ําได้ทันดังนี้นะครับภาคเหนือครับจังหวัดเชียงรายที่อําเภอแม่จันแม่สายแล้วก็แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดตากที่อําเภอท่าสองยางอำเภอแม่ แม่ระมาดแล้วก็อำเภออุ้งผางนะครับจังหวัดน่านครับที่อำเภอเมืองน่านบ่อกเกลือ อำเภอปัวนะครับเชียงกลางทุ่งช้างเฉลิมพระเกียรติแล้วก็สองแควโดยเฉพาะจังหวัดหน้านเนี่ยซึ่งปัจจุบันมีน้ําท่วมขังอยู่ในพื้นที่อำเภอเวียงสาอาเภอท่าวังผาและก็อ,อําเภอแม่จริมนะครับระดับน้ำเนี่ยก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกนะครับถ้าตวันออกเชียงเหนือนะครับก็มีในส่วนของจังหวัดหนองคายที่อำเภอเมืองหนองคายอําเภอเฝ้าไร่พลพิสัยแล้วก็รัตนวัปปีจังหวัดบึงการที่อำเภอเมืองบึงการปากคาดบุงคล้าเซกาศรีวิไลพรเจริญโซ่พิสัยและบึงโขงหลงนะครับในส่วนของจังหวัดนครพนม เที่ยำเภอเมืองนครพนมนะครับท่าอุเทนสีสงครามบ้านแพงนาทมและโพนสวรรค์จังหวัดสกลนครนะครับอํเภอบ้านม่วงและก็อากาศอำนวยนะครับ ที่ภาคตอนออกครับจังหวัดระยองเที่ยมอำเภอเขาเฉาอเภอบ้านค่ายอแกลงแล้วก็อภบ้านฉางจังหวัดจันทบุรีเที่มอำเภอเมืองจันทบุรีอภขลุงอเขาคิชจกุฎแล้วก็อท่าใหม่นะครับจังหวัดตราดครับอเมืองตราดอภอคลองใหญ่บ่อไร่แหลมงอบเขาสมิงเกาะกูดและเกาะช้างภาคใต้นะครับจังหวัดระนองเที่ยอำเภอเมืองระนองอกะเปิร์นะครับแล้วก็กระบุรี จังหวัดพังงาเที่ยำเพอคุระบุรีและท้ายเหมืองจังหวัดภูเกต็ตเที่ยำเพลเมืองภูเกต็ตกระทู้แล้วก็ถลางส่วนจังหวัดสตูลครับเที่ยำเพลละงูแล้วก็จังหวัดตรังเที่ยำเพอกันตรังสเก่าแล้วก็อำเภอเหลี่ยนนะครับนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังติดตามสถานาการณ์น้าแล้วก็การดําเนินการช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดทั้งเรื่องของการป้องกันความเสียหาย การอพยพการเข้าช่วยเหลือฟื้นฟูส่วนเรื่องการเยียวยาความเสียหายต่อพืชผลการเกษตรนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเข้าไปสำรวจทันทีเมื่อสามารถดําเนินการได้นะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของนางสาวธิพานาน์สิริชนะนะครับรองโฆษกประจําสํานักนายมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทกศเองก็เตรียมปล่อยสินเชื่อ BCG โมเดล3.5หมื่นล้านบาทผ่าน3าโครงการนะครับโดยเรื่องราวนี้ทางด้านของรองโฆษกประจําสํานักนายมนตรีนะครับนางสาวธิพานานสิริชนะ ก็เปิดเผยเองนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยก็เร่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจชีวภาพ,ภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวนะครับหรือว่า BCG ตามแผนยุทธศาสตร,ร์การขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG พุทธศักราช2 5 6 4ันถึงสองพนะครับซึ่งประกอบด้วย4สาขายุทธศาสตร์ก็คือ 1. เกษตรและอาหาร สสุขภาพและการแพทย์3พลังงานวัสดุและเคมีชีวภาพและ4ก็คือการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์และ1ฐานความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรมนะครับทางด้านของรองโฆษกประจำสันนักนานมนตรีก็ยังบอกรีบว่านับเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะครับด้วยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทกศเนี่ยได้ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเงินทุนให้กับเกษตรกรบุคคลนิติบุคคลกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรผ่านสินเชื่อ BCG โมเดลวงเงินรวม3า0 0 0 พันล้านบาทนะครับประกอบด้วย1สินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจชีวภาพนะครับหรือว่า b i o ออ o โคโนมี e เครนะครับเพื่อส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้เพิ่มศักยภาพในการผลิตแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต2คือสินเชื่อเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับหรือว่าเซอร์คูลาร์อีโคโนมี i เนะครับ เพื่อสนับสนุนการลดปริมาณของเสียให้เท่ากับศูนย์หรือว่า zero waste นะครับโดยนําทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตลอดจนการนําวัสดุเนี่ยกลับมาใช้ซ้ำนะครับหรือว่าการ reuse แล้วก็แปลสภาพกลับมาใช้ใหม่ก็คือ recycle นะครับและ3ครับสินเชื่อสีเขียวก็คือ green credit นะครับเพื่อสนับสนุนการทําเกษตรอินทรีย์หรือการผลิตอาหารปลอดภยัยหรือ food safety นะครับ ก็คือส่งเสริมการใช้พลังงานทางเลือกหรือพลังงานสะอาดรวมถึงการอนุรักษ์ศิละปะวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้เพื่อจูงใจให้เกษตรกรและผู้ประกอบการเกษตรเนี่ยหันมาปรับเปลี่ยนกระบวนการการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยทกศนะครับกำหนดอัตราดอกเบีย้ยสําหรับลูกค้าที่อยู่ในช่วงเริ่มโครงการแล้ก็อยู่ระหว่าง การรับรองมาตรฐานนะครับกรณีเป็นเกษตร,รกรบุคคลอัตราดอกเบี้ยนะครับ MRR ต่อปีซึ่ง MRR ในตอนช่วงนี้ก็เท่ากับ6 9 7 5ต่อปีนะครับและนิติบุคคลรวมไปถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตร,รกรหรือสากรการเกษตรอัตราดอกเบีย้ย MLR นะครับต่อปีซึ่งตัวเลข MLR ตอนนี้ก็อยู่ที่5.6 2 5เนะนะครับและกรณีที่ลูกค้าได้รับการรับรองมาตรฐานสําหรับเกษตร,รกรบุคคลก็จะคิดอัตราดอกเบีย้ย MRR ลบ1ต่อปีและนิติบุคคลคิดอั ราดอกเบี้ย M.L.R. ลบ0.5ต่อปีนะครับท้งนี้กรณีกู้เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนกําหนดชําระคืนไม่เกิน12เดือนพิเศษไม่เกิน18เดือนกรณีกู้เพื่อลงทุนชําระคืนภายใน15ปีกรณีกู้เพื่อชําระหนี้สถาบันการเงินอื่นชําระคืนภายใน10ปีนะครับพิเศษไม่เกิน15ปีระยะเวลาดําเนินโครงการตั้งแต่วันนี้จนถึง31มีนาคม2571นะครับซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจที่ทอกส สทุกสาขาทั่วประเทศนะครับซึ่งรัฐบาลเองโดยนายมนตรีนะครับก็มุ่งพลิกโฉมการพัฒนาประเทศด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG อย่างเป็นระบบเป็นรูปธรรมเพื่อย,ยกระดับรายได้โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืนนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของาการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกําเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณทุกฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับฉันมีสิทธิ์คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกันเพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครองหากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่านิ่งดูได้ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติสายด่วน137% 7เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน